ขอองค์พระหฤทัยได้เคียงคู่ ประทับอยู่ชูช่วยด้วยเถิดนา
พระคุณเจ้าวีระเหมือนว่า
ขออนุญาตเป็นคนแรกเลยก่อนแล้วกันนะครับเอ่อคือผมรู้สึกว่าดีใจที่วันนี้มีโอกาสมาร่วมเสวนาในโอกาสวันสื่อมวลชนสากลครั้งที่ ห้าสิบห้า ปีหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ปีนี้ผมดีใจที่มาพูดคุยแล้วก็ฟังทุกครั้งที่ฟังอาจารย์ดอกเตอร์ชัยณรงค์มนเทียมวิเชียรฉายเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามีความสุขได้รับเกร็ดความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะฮะเมื่อก่อนนี้สารวันสื่อมวลชนพ่อเองก็ไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่เหมือนอย่างปีนี้ แต่ว่าสนใจเรื่องสารวันสันติภาพสากลที่สมเด็จพระสันตะปาปาทุกพระองค์เป็นพิเศษสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้มอบให้เนี่ย เป็นการสื่อสารเรื่องดีๆและถ้าเราใส่ใจนำไปปฏิบัติ แล้วก็ให้บุคคลที่อยู่รอบข้างเราที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราให้คนที่ผ่านไปผ่านมาหน้าสำนักงานหน้าวัดของเราเนี่ย นะด้วยสื่อต่างๆมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีว่าไม่ใช่สาร มีไว้เพื่อวันเดียววันที่หนึ่งสิงหาคมเท่านั้นแต่ว่าให้เราไปดำเนินชีวิต ประเด็นที่สองคือติดใจคำว่าความจริงเนี่ยนะครับ ในในศัพท์ภาษาอังกฤษมีคำว่า truth มีคำว่า fact มีคำว่า reality เนี่ย ข่าวข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่บางครั้งเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริง ส่วนตัวพ่อเองเนี่ยอยากจะแยกว่ามันไม่ใช่สัจธรรมมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่เปิดหูเปิดตาไม่ฟังข่าวเลยเนี่ยเราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดีอย่างที่ควรยิ่งบรรดาผู้ที่เป็นพ่อแม่เป็นผู้นำต้องรับผิดชอบช่วยเหลือสื่อสารให้ให้ระวังระวัยให้มีการปรับตัวได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดถึง เรื่องเกี่ยวกับ เครื่องกรองสามชั้นของโสเครติสเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านท่านผู้ฟังบ้างก็เป็นได้คือถ้าว่ามีเพื่อนของเราโสเครติสเนี่ยเป็นคนที่เกิดก่อนพระเยซูนะครับประมาณปีก่อนคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า มีอายุถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปีท่านเป็นนักปราชญ์นักคิดเสร็จแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนก็บอกเออวันนี้โสเครติสผมอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่ง นะครับโสเครติสก็ บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะจะเล่าเรื่องอะไรเดี๋ยวขอกรองสามชั้นก่อน อันที่หนึ่งก็คือเรื่องที่คุณจะเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหม เออเพื่อนก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับโสเครติสก็บอกว่าถ้าคุณไม่รู้คุณก็อย่าเล่าดีกว่า เครื่องกรองที่สองคืออะไร โสเครติสบอกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดีดีไหม เออปกติเรื่องที่เราคุยกันเมาส์กันเนี่ยมันก็มักจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้โสเครติสก็เลยบอกว่าอย่างนั้นคุณอย่าเล่าดีกว่าถ้าว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วยังไม่รู้แล้วมันไม่ดีอีก เดี๋ยวก่อนแล้วเครื่องกรองที่สามล่ะเครื่องกรองที่สามคือมันมีประโยชน์ไหม นะครับ เพื่อนก็บอกว่ามันเออ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์เพราะว่าเรื่องที่เราคุยกันหรือเรื่องผมประยุกต์เข้ามาในเรื่องของที่เรา รับข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมเรื่องที่เป็นคุณค่าที่จะลงใจมันก็น่าจะดี แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วันนี้ วันพรุ่งนี้เราก็จะไม่คุยกันแล้วเพราะมันเป็นเรื่องที่มันก็จะผ่านไปเพราะฉะนั้นผมเลยได้รับข้อคิดที่ดีมากนะครับส่วนตัวผมเนี่ยว่าจะเล่าเรื่องอะไร คุยกับใครเนี่ยผมอยากให้คุยกับคนนั้นแล้วอยากให้เขาได้อย่างเช่น คุณพ่อลาเชนสกี้เนี่ยเวลาคุยกับท่านที่ไรเสียงท่านดี คุยแล้วไม่เหนื่อยได้รับข้อคิดที่ดีๆ เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ว่าสารวันสื่อมวลชนปีนี้มาดูซิยิ่งเอ่อ เราคิดถึงเรื่องว่าไม่ใช่คนที่พูดดีพูดเก่งพูดจริงพูดเท็จแต่ว่าชีวิตเขาเนี่ยดีไม่ประจักษ์ชีวิตของเราที่เป็น ผู้เสพข่าวผู้สื่อข่าวถ้าหากว่าเรามีเรื่องที่ดีๆแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่เรามีมุมมองอ่ะมันอยู่ที่ mindset อยู่ที่ทัศนคติของเราอะครับที่จะทำให้ ผู้รับสื่อของเราเนี่ยได้มี ความสุขครับ
ครับขอบคุณพระคุณเจ้านะครับ